สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง นุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ วันนี้ค่ะพายุฤดูร้อนมาแล้วค่ะ ในช่วงบ่ายค่ำเน้นภาคอีสาน ภาคเหนือตอนบน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงค่ะ และก็หลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศา ส่วนภาคอื่นๆวันถัดไปค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนแล้วค่ะ และคาดว่าจะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ในวันนี้วันที่หนึ่งค่ะ และจะแผ่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้วันที่สองเมษายน และในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอากาศร้อนค่ะ เมื่อร้อนปะทะกับอากาศหนาวเย็นนะคะทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงมีฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะแรกนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศา ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิก็จะลดลง สองถึงสี่ องศาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากภัยดังกล่าวที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับภาคใต้และอ่าวไทย มีลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่เลยนะคะ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ และสุดท้ายนะคะที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายนค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ และประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลาง และปลายแหลมยวน ประกอบกับประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนค่ะ ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยเป็นฝนฟ้าคะนองในระยะแรก โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะคะ ภาคตะวันออก หลังจากนั้นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงอย่างฉับพลัน ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอากาศที่เย็นลงอย่างผิดปกติในช่วงนี้นะคะ และในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน ประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนน้อยลงค่ะ และมีอากาศเย็นในตอนเช้า และสำหรับภาคใต้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ เมษายน ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายน ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ ระวังฝนหนัก และฝนที่ตกสะสม ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย